สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube โอ้โหห่างเหินกันนานพี่น้อง ไม่มีเวลาเลยตะมัน นี่ตายกลางฝนเลยพี่น้อง เลาะเลาะบังเลาะ ซื้อรถใหม่ให้กลับเลยพี่น้อง SK7R รุ่น11นะครับตัวนี้ ไม่แกะกล่องนะพี่น้อง เคลียร์ดินนะครับพี่น้องเคลียร์ดินขุดคูน้ำฝนตก รถใหม่นิ่มกริบเลยพี่น้อง ฝีมือดีนะครับเด็กนี้นะครับ จำได้ไหมพี่น้องที่ว่าขุดที่โกเบรุ่น8ที่ว่าบ่อดินน่ะ ที่ขุดบ่อดินลึกนั่นน่ะ อ๋อเลาะทำไรเหล่าเลาะ อ๋อคูนก้นปามนะวะ ตัวนี้ไม่นะครับพี่น้อง ไม่แกะกล่องนะครับเน้นว่ารถเพิ่งออกมา ไม่ตึงรอยจมูกทีนะพี่น้อง ถึงกีตัวนี้ ง่ายได้แรงพี่น้อง ตาว่ามาเบียดกับ เบอร์รุ่น7 ตันนะครับพี่น้อง อันนี้ถือว่าคุ้มเลย แต่ว่าแกนมันสั้นนี่แต่ว่าได้ แกนยาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่งานสบายเลยพี่น้องนี่ งานตักดิน ขึ้นดำสบายเลย มาถึงพอดีพี่น้องฝนตก ดีนะว่ามีร่มพี่น้อง เห็นว่ารถใหม่พี่น้อง ไปดูใกล้ๆพี่น้อง เสียงกระหึ่มดีนะพี่น้อง นี่คลิปเดียวยาวๆเลยพี่น้อง เกียร์ ตำแก้มจางนะพี่น้องตำแก้มจางตรงนี้ แยกกองสนนะพี่น้อง อำเภอเมือง ตำบลอ่าวนางนะพี่น้อง อ๋อตรงนี้ตำบลหนองตะเลพี่น้อง สามแยกพอดีเลยนะแก้มจาง นี่เกียร์ริ่งตามแก้มจางพี่น้อง นี่รถเจ้าของแคมป์จ้างเองนะพี่น้องเขาลงทุนซื้อเองเลย เพื่อมาเบิกงานนี้โดยเฉพาะเลยพี่น้อง6 ล้อก็มีพี่น้อง ไปกู้มาเลย โอ้โหโรบาเลตพี่น้องเนี่ยภาคใต้ส่วนมากจะใส่อย่างนี้นะ โรบาเลต เปิดทางน้ำก่อนพี่น้อง ไม่เจอกัน เป็นปีเลยครับผมพี่น้อง ผมไม่ได้ลงนานแล้ว น่าจะลงวันแรกพี่น้องวันนี้ จบนะพี่น้องซื้อรถใหม่จบเลย หรือว่าไม่รถใหม่ก็รถประมาณสัก 3,000 4,000 ชั่วโมง ไม่ต้องซ่อมแน่พี่น้อง ใช้ยาวๆเลย ส่งว่า10,000 กว่านี้ เริ่มซ่อมเลยนะ พี่น้องได้อยู่คลิปของเสียตินไหมรถเสียตินอ่ะโอ้โหน่าจะรถบ้านเราแน่เลยพี่น้องรถน้ำเค็มแน่เลย ไม่บ้านเราก็รถแถวภาคกลางนะ เฟรมไปหมดเลยนะพี่น้อง ผมดูคลิปของ ชายใหญ่โอ้โห ย้อมแมวกันจัดๆเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเสียตินคนดูรถดีแล้วนะพี่น้อง แกยังโดนเลย เสียตินเองยังโดนเลยพี่น้อง แกเล่นรถมากี่ปีแล้ว ดูไม่ออกนะพี่น้องตรงว่า พวกที่ว่าตำเก่งๆนี่ดูไม่ออกเลยรถ ก็ตำเนียบมากเลย จบนะพี่น้องรถประมาณชั่วโมงน้อยเอามันใช้งานยาวๆเลย และภาคใต้เราน้ำเค็มเยอะด้วยพี่น้อง โอ้โหลมแรงพี่น้องลมแรง โอ้โห ร่มปลิวเลยพี่น้อง ฝนตกทุกวันแล้วครับผมภาคใต้พี่น้องที่กระบี่ตกทุกวันแล้วไปไหน ช่วงกองแล้วนี่เอาบายบายแล้วเนี่ยเลยไม่เราไปเจียงไหมเลย อยู่บ้านเลย บายบาย พรวนดินพรวนดินพี่น้อง หยุดตกอีกแล้วพี่น้องฝน ที่วางรองเท้าโรบาครบหมดพี่น้องกันนี้ น่าจะตำถนนแน่เลยตรงนี้ พรวนดินพี่น้องพรวนดิน ไม่ได้ตามคนขับ ว่าเขาจ้างเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็นเที่ยว แต่อันนี้ส่วนมากจะเป็นเงินเดือนนะครับพี่น้อง แล้วก็มีเบี้ยนอกอีกต่างหาก สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 15,000 ผมว่านะ รถเล็ก โอเคพี่น้องนั้นคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ